คลิปรวมไฮไลท์ พี บี พร้อมแล้วไปดูกันเลยวู้ มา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 ดูกันเถอะมามามาปาระเบิดไปก่อนครับเปิดเปิด อยู่ไหนวะหลังก็อะไรนั่นไงเห็นอะไรแล้วโอ้โหโดนระเบิดไปทีนึง เจอเลยสิ มาโอ้โหโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่าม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 าอ้อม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  เอาไงดีวะโดดลงไปดีไหมโดดลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสองหนึ่งเอาโดดโอ้ headshot ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเฮ้ยอยู่หลังนี่แน่นอนนั่นไงว่าแล้วมา มาเอาเออเออเออ headshot ไปดิ อือหือควันทั้งควันฝุ่นเอาไงดีวะบุกเข้าไปเลยไหมเอาไปเลยเว้ยเอาเว้ยต้องได้ทั้งตัวได้ไงโอเคเรียบร้อย อืมที่เดิมมุมเดิมนั่นไงกูว่าแล้วเออโอ้โอ้โอ้ มาสักนี่โดนไปดิ <laughs> พกก็แรงนะ อืมซุ่มอย่างเงี้ยแหละซุ่มอย่างเงี้ยแหละต้องโดนเอาไงให้ไหนแล้วโป้งเรียบร้อย มาเอ้ยอืมมาได้อุจิพานละ โอ้โหมาขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนดีวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมามานะโดนไปดิ แตก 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 แตกเอาเฮียไม่โดนแตกเอากูเนี่ยแตก แตก มาเฮ้ยโอ้ย แตกหนึ่ง โอ้แตกหนึ่งแล้ว แตกสอง เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ โอเคไปต่อไปต่อ เอาเชี่ยเปลี่ยนมีดกูกระทันหันเฉยโอ้ยมามามาดิมีดก็เจ๋งมา headshot มามา headshot สักทีมา headshot ไปดิเอามาเฉาะหัวไปที แตกหนึ่ง มาอยู่ไหนวะ โอ้โหกระโดดยิงแตก แตก แตก แตกสอง อ้าวเฮ้ยเปลี่ยนปืนกูอีกแล้วแตกสาม แตก แตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแตกแตกแตกโอ้ยเพื่อนแม่งแย่งว่ะโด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 กู แตกแตกแตกอ่ะ เรียบร้อย อืม headshot double headshot double headshot triple headshot เรียบร้อย แตก หัวแตก หัวแตก โปะโปะโปะเน่ซุ่มแม่งเลย แตกหนึ่ง แตกสอง จบแล้วเย่